สวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สุคนครับผม มื้อนี้ช่องรายการคนกับป่า วสันต์ดาวเทียมนะครับได้มาพบพ้อพี่น้องคือเก่าคือหลังครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจ้าจิจ้อย คุยเรื่องต้นมะพร้าวนะครับกับไม้ป่า ที่ปลูกมาน้ำกันนะครับพร้อมกันเลยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับสี่ปีที่แล้ว แต่ต้นมะพร้าวบ่ใหญ่บ่โตนะครับ แถมยังตายอีกต่างหากนะครับก็คือเกิด จากด้วงนะครับด้วง เป็นด้วง ที่กินต้นไม้ต้นพร้าวนะครับเป็นดีๆนะครับเนาะ ผมรักษา <coughs> เอาเกลือใส่เอาหยังใส่แล้วครับบ่หายแล้วก็ จนมันเข้าไปกินข้างในครับผม กินให้จนตายหมดแล้วครับก็เลยว่าสิขุดออกนะครับ สับออก สับออกเพื่อสิปลูกแนวใหม่นะครับสิบ่ปลูกมะพร้าวแล้วนะครับ กับต้นไม้ป่าก็สิบ่ได้ปลูกนี่นะครับเพราะมันมีมีไก่อยู่นะครับ ป่าแต่หมาก หมากเอาไว้คงเดิมนะครับหมาก ต้นหมากยังได้อยู่ แต่มะพร้าวเป็นมะพร้าวซื้อ ต้นมาหน่อยๆนะครับตัวลูกละยี่สิบบาทแต่ก่อนนะครับ <coughs> ตายกองดองเหลืองเขาเหลืองเขาเซ็ตเลยครับ บนกระทำทาสิตกแล้วครับแต่สิตกหรือบ่ เดี๋ยวผมจะเอาเสียมาขุดออกนะครับเนาะ เพื่อได้กินยอดมันเนี่ยจะหน่อยก็เอาแต่ว่าสิเอาอิหยังมาปลูกนั่นเดี๋ยวสิ พาพี่น้องไปเบิ่งแนวมาปลูกใหม่นะครับปลูกหมู่นี้เลยนะครับเพราะมันตายแล้ว บ่ไหวแล้ว หลายต้นนะครับสองสามต้นนะครับที่มันตาย แต่ได้ที่มันสมบูรณ์ก็เก็บไว้นะครับเพื่อได้เป็นหน่วยนะครับเป็นหน่วยเป็นหมากให้กิน ก็เป็นการปลูกสี่ปีที่แล้วนะครับปลูกที่ถือว่าอยากปลูกนะครับชอบปลูกปลูกสมกันเลยนะครับ ก็เสียไปแล้วครับอยู่ลูกละยี่สิบบาท ครับเดี๋ยวเอาเสียมาคุยกันนะครับเนาะ ว่าจะได้กินยอดกินเจ้ามันบ่ว่าเสียตัวดวงบ่ เนี่ยตายเบิดเลยครับ ตายย้อนด้วง เป็นตายย้อนแรงนะครับตายย้อนด้วง ตัดครึ่งเลยนะครับ ตัดครึ่งเลย อันตรายมากๆ นี่ นี่ครับคือ ตัวที่กินต้นพร้าวครับ น่าจะอร่อยนะคือสิแซ่บครับ ด้วงกินต้นพร้าว กินจนขาดเครื่องเลยครับพี่น้องโอ้ สุดยอด เดี๋ยวหาหมองไว้ก่อน เออ เน่าเลยนะครับ อุ๊ย ไม่รอดครับบ่รอด มีหลายตัวอยู่ครับอู้หลายอยู่ครับ นี่ ด้วงแมงคาม นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับที่กินต้นเผา นี่ ในดวงเอ่อ งวงช้าง แม่นบ่ น่าสิแม่นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเป็นอาหารของมดแดงนะครับผม เอามดแดงมากินครับ โอ้สุดยอดเลยครับในการ ในการเจาะการกินครับการทำลายล้าง เผานะครับต้นมะพร้าว เออนี่ครับพอได้ หัวอยู่นี่พอได้ทอดอยู่ แต่มันเละๆเขาก็เอาไปมดแดงกินครับเป็นอาหารมดแดง แต่ดีๆเขาก็ไปกินไปฟ้องก็ได้นะครับเรือไปให้มดแดงรู้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะไปทอดมันแสบบ่ มันมาทำลายของผมนี่ผมไม่ได้เครียดแค่นะครับแต่ผมอยากหัวมันเป็นเอียงนะครับ แต่ปลูกต้นพร้าวมาสี่ห้าปีนี่บ่เคยเจอครับนี่ ต้นแรกนะครับที่โดน แบบเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับนี่รูปพุ่นเลยครับ นี่ครับ นี่คือตัวตัวดวงมันกำลังแก่ครับกำลังสีฝัก เอาออกเป็นแมงนะครับเนาะ แมงงวงช้าง เป็นเป็นมันเป็นเน็ตเป็นห้างสิครับ ห้างเป็นประมาณนี้ สุดยอดเนี่ยครับนี่ มองอยู่นะครับเนาะเป็นเป็นห้างอยู่สิ กินหมดเลยครับ นี่ พอเป็นตัวสีแล้วแกเราออกไปโต้ดำๆนี่ครับนี่ตัวดำที่ลอยในน้ำนี่ครับ ครับเอาเป็นตัวนี้ครับตัวหน่อย ใช่ละ กำจัดนะครับกำจัดให้ได้ แต่ต้นพร้าวบ่ย่างครับบ่เหลือ ถือว่าใต้อยู่สามต้นนะครับ ตอนนี้ มีสิบลอดอยู่สามต้นครับพุ่นต้นหนึงครับเหลืองๆเดี๋ยวไปตัดออกนะครับเนาะเพื่อทำลายมันเลย เดี๋ยวเอาไผ่มาปลูกครับหาไผ่มาปลูกเถอะ มองช่องว่างนี่นะครับเนาะต้องปลูกไผ่ไว้เป็นไผ่บงหวานนะครับ หรือว่าไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงหวานนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่คือต้นที่สามครับผม ต้นที่สามเมืดค่ำพอดีนะครับ มาตอนค่ำๆครับพอดี <coughs> ซับจ้ำเหงาเลยนะครับเพราะว่า ทำลายหลังเลย มันทำลายหลังต้นเผามาเขาก็ทำลายหลังมันคือกัน สามต้นนี้คิดว่าเจ้าไผ่มาลงครับอันนี้เป็นไผ่สร้างมนหรือไผ่วง เพชรน้ำผึ้งวงหวานนะครับวงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก่านะครับ ประมาณ มาลงใบแท่นนะครับอีกสัก ครึ่งเดือนนะครับจะมาลง ให้ หนอนมันตายด้วงมันตายมาก่อนนะครับเนาะ ก็ได้พอทอดอยู่ครับนี่ เดี๋ยวพอตำปนยอนอยู่ คือตาแสบอยู่ครับ ตัวเสียดายต้นพร้าวเนาะ ครับก็ เป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งครับผมไม่เคยเจอนะครับต้นพร้าวที่โดนด้วงกินแบบนี้นะครับ ก็เป็นจะได้นะครับเราต้องหาพืชทดแทนนะครับ คือฝั่งนี้ผมก็เอาไผ่มาใส่ไว้นะครับนี่ พืชทดแทนมาต้นไม้ได้ตายเอาไผ่ใส่ลงนะครับเพราะว่าไผ่ก็เป็นป่าอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ป่าเขียวไว้นะครับครับขอบคุณมิตรสหายสายเขียว ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม กดแชร์กดไลค์ให้กับช่องคดกับป่ามาสันดาวเทียมครับผมสวัสดีครับ